ในกรณีที่เรานะครับถูกรายงานจากเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยว่าเราไปละเมิดลิขสิทธิ์เสียงเพลง ละเมิดคลิป หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นของคนอื่นเขา ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทีนี้เราอยากจะส่งอีเมลเนี่ยไปหาเขาเพื่อที่จะให้เขายืนยัน ปลดล็อกในเรื่องลบเรื่องของลิขสิทธิ์ หรือปลดล็อกที่เราถูกจำกัดการสร้างรายได้ ปลดล็อกในเรื่องของติดเหลืองติดแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เคสนี้คือตัวอย่างนะครับ ผมก็จะติดที่โปรไฟล์นะครับของผมก็จะติดเหลืองแต่สร้างรายได้ปกตินะ มันติดที่โปรไฟล์เป็นสีเหลือง แต่การสร้างรายได้ของผมคือสร้างได้ปกติ ย้ำท่านต้องเข้าใจนะครับ คือการสร้างรายได้เนี่ยคือปกติ แต่มันจะติดโปรไฟล์สีเหลือง มันจะส่งผลในเรื่องของค่าการมองเห็นของเรานั้นนะครับ มันไม่ค่อยดี มันไม่เต็มร้อย ฉะนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะส่งไปหาคนที่รายงานหรือเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเองว่าขอโทษนะครับ เราไม่ได้ตั้งใจเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เรานำคลิปคุณมาไม่ได้ทำให้คุณเกิดความเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการอยากจะส่งไปหาเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ บางทีมันต้องใช้นะครับ เรียนรู้ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ระบบก็จะแจ้งเตือนมาที่กระดิ่งข้อความนะครับ ถ้าเราละเมิดและระบบตรวจจับได้ ก็จะบอกว่าเราลบข้อความหรือเนื้อหาบางรายการออกดูเหตุผล แตะเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับก็จะแสดงในเรื่องของโพสต์หรือคลิปที่เราละเมิดนะครับ การดำเนินการที่เราทำได้ผลกระทบต่อโปรไฟล์และเนื้อหาของคุณนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ลิขสิทธิ์นะครับ เราลบวิดีโอของคุณ <laughs> ลูกมากวน <laughs> เราลบวิดีโอของคุณนะครับ ออกสองรายการ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปดูครับ เราลบวิดีโอของคุณออกเหตุใดจึงเกิดจึงเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ อันนี้คือแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ดูตัวเลือกนะครับ ดูตัวเลือก ส่งอีเมลถึงผู้รายงานคลิปนี้นะครับ คือเราไปละเมิดลิขสิทธิ์เพลงหรือของคนอื่นนะครับ แล้วเอามาลงในช่องของเรา วิธีการนะครับ ส่งอีเมลถึงผู้รายงานได้ไหมได้ครับ เนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการตรงนี้นะ คัดลอกนะครับ ตัวแรกนะครับ ชื่อของผู้รายงาน คัดลอกหมายเลขรายงานนะครับ แล้วก็ส่งอีเมล ส่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะว่าเวลาเราเขียนเนี่ย เราเขียนลักษณะประมาณไหนนะครับ คือสื่อถึงเนื้อหาที่เรานะครับขอโทษเขาเรารู้เท่าไม่ถึงการเราไม่ได้ตั้งใจคลิปเหล่านั้นที่เราเอามาเนี่ยคือไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเขา นะครับประมาณนี้ก็ให้เขากดยืนยันหรือยกเลิกในเรื่องของการรายงานนะครับช่องของเราก็จะกลับมาแดงอีกอ่ากลับมาเขียวปกตินะครับอันนี้คือในกรณีที่ เราถูกรายงานนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับตรงนี้ กลับมานะครับทีนี้ถ้าจะส่งคำอุทธรณ์นะครับ ถ้าจะส่งคำอุทธรณ์เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับการส่งคำอุทธรณ์เนี่ยคือเราผิดอยู่แล้วเราไม่ไม่สมควรที่ไปส่งคำอุทธรณ์เพราะเขารายงานเราแล้วเขารายงานเราแล้วนะครับเจ้าของต้นฉบับเขาเขารายงานเราว่าเราละเมิดถึงแม้ว่าเราจะไปรายงานยังไงก็คือมันไม่สามารถที่จะ พ้นได้นะครับในรายงานเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะครับเป็นต้นฉบับ จริงๆแล้วคือเราผิดนั่นแหละครับก็ก็ไม่ควรยื่นนะครับในกรณีที่เราจะยื่นได้ก็ต่อเมื่อต้นฉบับเป็นของเราแล้วเราถูกเราถูก ข้อหานะครับว่าละเมิดแต่เราไม่ได้ละเมิดอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้มันเป็นของเรา อันนี้คือไม่ใช่ของเราเราไป ละเมิดเขาโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับ
รายละเอียดในคลิปผมอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าท่านใดต้องการอยากจะนะครับปลดล็อกไวๆท่านก็สามารถที่จะส่งนะครับคำขอโทษนะครับหรือนะครับให้เขาปลดล็อกยืนยันกับทาง Facebook ให้เราเขาต้องเป็นคนดำเนินการนะครับแค่เขากดยืนยันแค่นั้นเองนะว่าอนุญาตไม่อนุญาตนะครับถ้าเขาไม่อนุญาตนะครับหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันเนี่ย Facebook ก็จะปลดล็อกเองก็ประมาณสี่เดือนนะครับในเรื่องของการปลดล็อกแดงตรงนี้นะครับก็ส่งไปเถอะครับยังไงก็คือถ้าเราขอโทษเขาเขาก็ต้องนะครับเห็นใจเรานะครับแล้วก็ปลดล็อกเรานั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ